ผมคิดว่านี่คือมหากาพย์อันที่สองแล้วเขาซัดกัน
อืม
หนักมากในบรรดาหมู่ ภูมิสถาปนิกกับนักผังเมืองเหมือนกัน
หมายถึงการออกแบบนี้ใช่ไหมพี่
ไม่ทุกเรื่องเลย
ทุกเรื่องเลย
ไม่เดี๋ยวนี้เนี่ยการเมืองในวงการสถาปัตย์เนี่ยมันไม่ใช่ประเด็นแค่ว่ามีความเห็นที่ต่างกันนะมันไปผูกพันกับเรื่องงบประมาณว่า
อ่า
อืม
โครงการบางโครงการเนี่ยอย่างไอ้ทาง14กิโลนั่นน่ะมันไม่ใช่เรื่องปัญหาแค่การออกแบบคอนเซปต์นะมันเป็นเรื่องของคุณไปผูกสัญญาสองสัญญาเข้าด้วยกันคือ
อ่า
ทำตัวโครงการ
อืม
กับทำโปรเจกต์ไปพร้อมกันอย่างเงี้ย
อืม
อืม
มันเขาตั้งคำถามเรื่องความโปร่งใสของคนที่จะมารับงานอย่างนี้เป็นต้นเนี่ย
อืม
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมเองผมคนนอกแล้วผมยังไม่ได้ถูกลากเข้าไปผมก็ยังอยากฟังว่ากทมเขาแถลงยังไงหรือควรจะมีเวทีซึ่งสองฝ่ายเนี่ยได้ออกมานำข้อมูลมาโชว์ให้กับประชาชนอย่างจริงจังจริง
อืม ไม่รู้สิพี่ถ้ากทมยังไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชนเขาก็คงไม่มีวันจะมาอธิบายอะไรกับใครให้ฟังแน่
ใช่ไง ก็สภากทม ยัง
ไม่มีเลยใช่ไหมถูกยุบไปแล้ว
ไม่มีไง เราก็จะไปตรวจสอบยังไงนะแต่อย่างน้อยนี่เราเห็นนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยผมไม่อยากให้มีแค่พรรคก้าวไกลลงไปจับนะ
ครับ
อืม
เรื่องนี้เนี่ยพรรคทุกพรรคในกทมควรจะต้องลงไปจัดการเนี่ยประชาธิปัตย์มีฉะนั้นถ้าเอาเรื่องนี้จริงจังเนี่ยเดี๋ยว Voice TV น่าจะลงไปเก็บข้อมูลให้หมดแล้วจากนี้เนี่ยต้องถาม ผู้สมัครทุกคน
อืม
ต้องถามผู้สมัครสกเขตนั้นดูว่าเขามีมุมมองเรื่องนี้อย่างไรเนี่ย
อืม
ผมคิดว่าต้องเก็บเรื่องนี้เอาไว้ขยี้ได้นานทีเดียวนะครับเพื่อความแฟร์กับทุกฝ่ายนะเช่นกทมว่ายังไง
อืม
พรรคการเมืองต่างๆว่ายังไงประชาชนว่ายังไงผู้สมัครผู้ว่าว่ายังไงผู้สมัครสกในเขตนั้นว่ายังไงเนี่ย
อืม
อืม
ผมว่าคือก็ประชาชนตรงนั้นต้องตอบได้อ่ะ
ครับ
จะเอาไหมอย่างนี้แล้วงบประมาณตรงนี้ทำไมมาจิ้มตรงนี้นะครับสนุกแน่
อืม อืม
อืม
ช่วงนี้ก็มีโครงการแปลกๆล่าสุดจะมีโครงการทำโครงการ
ครับผมไม่เกี่ยวอ่ะ ทำไมครับ
คลองช่องนนทรีครับมูล
โอ้
อ่า
ค่า
โหเรื่องนี้ก็เลือด
980 ล้านบาททำให้คุณสิริกัญญาตันสกุลสสบัญชีรายชื่อและก็รองหัวหน้าพรรคก้าวไกล
สู้กันเลือดสาด ครับ
เขียนข้อความว่าควรจะชะลอโครงการนี้ออกไปก่อนไหมรอให้ผู้ว่ากทมที่มาจากการเลือกตั้งเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการนะ
อ่า
คือ
นะ
เพราะ
เรื่องนี้เขามีปัญหากันตั้งแต่ในหมู่บรรดานักผังเมืองกับ
อืม
ภูมิสถาปนิกด้วยนะครับมันมีหลายเรื่องทั้งคอนเซปต์ของโครงการเองนั่นนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือมันมีปัญหาเรื่องกระบวนการ
อืม
คนสงสัยเรื่องการกระบวนการได้มาซึ่งโครงการซึ่งเช่นการใช้งบกลางซึ่งงบกลางเนี่ยเข้าใจว่าส่วนหนึ่งเนี่ยงบกลางมันเป็นงบที่ไม่ได้ระบุไง
เขาบอก อืม
มันไม่ใช่เป็นงบที่ต้องผ่านความเห็นนู่นนี่มาใช่ไหมครับแล้วก็เร่งรีบซึ่งงบโครงการใหญ่ขนาดนี้น่าจะเป็นโครงการที่มาจาก การ ระบบประชาธิปไตยหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็
อ่า
อืม
จะเป็นอะไรที่เดี๋ยวต้องรอดูนะครับบางคนไม่อยากให้เห็นนะครับแต่ดูสภาพแล้วเนี่ยเขาเป็นความหวังลึกๆแบบว่าอยากจะมีแบบเกซอน
อืม
อ๋อนี่ชองเกซอนเหรอเนี่ย
อืม
ชองเกซอน่
ใช
มาเป็นชองนนทรีไงฮะ
ช่องนนทรี แต่อาจารย์สิริกัญญาตันสกุลพรรคก้าวไกลเนี่ยนะแกก็พยายามจะชี้ว่าทำไอ้นี่เสร็จแล้วก็ซึ่งมันมีปัญหาที่อาจารย์พิษบอกเนี่ยแต่เขาบอกปัญหาคือน้ำมันยังเน่าอยู่เลย
ครับ ใช่ครับ เอา อย่าว่าช่องนนทรีนะฮะ
ช่องนนทรีนะฮะซึ่งบอกว่าถ้าลองนำเครื่องมือทางวิทยาศาสตร์ไปวัดก็จะพบว่าน้ำในคลองช่องนนทรีอาจารย์พิษอ่านว่าอะไรนะฮะช่องนนทรีเหรอ
นะฮะ ช่องนนทรี
ชองนนทรีเหมือนชองเกซอนไง
ช่องนนทรี
อ่า
นะฮะเน่าเสียยิ่งกว่าน้ำในคลองแสนแสบอีกคือน้ำในคลองช่องนนทรีมีค่า
อ้าว
biochemical oxygen demand อยู่เฉลี่ย 23.3 มิลลิกรัมต่อลิตรขณะที่น้ำในคลองแสนแสบมีค่า BOD อยู่ที่ 9.9 มิลลิกรัมต่อลิตรนะฮะหรือถ้าไปเทียบกับคลองชองเกซอนที่เกาหลีใต้จะพบว่าคลองต้นแบบเนี่ยมีค่า BOD เพียงแค่ 2-3 มิลลิกรัม
เฮ้ยแต่มันสวยนะเฮ้ย
ต่อลิตรเท่านั้น
เออ
ช่องเกสรเนี่ย
ไม่แล้วไม่
นะฮะ
ผมไปแล้วผมงงมากเลยเฮ้ยมันอยู่กลางเมืองขนาดนั้นเลยอ่ะ
เออ
นะ
อ้าวแต่ว่าเขาก็ทำได้ดีจริงนะแต่ว่าคุณหมายถามอะไรไงว่าทำไมกทมต้องเร่งรัดทำโครงการสร้างสวนสาธารณะริมคลองถึง980ล้านบาทในพื้นที่ที่คุณภาพน้ำแย่จนอาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพประชาชนโดยไม่มีการ
อ่า วางแผน
วางแผนการบำบัดน้ำเสียก่อนได้ยังไง
ทำระบบบำบัดน้ำเสีย
นะฮะและจากที่ติดตามการชี้แจงของกทมผ่านอนุกรรมการศึกษาการจัดทำและติดตามงบประมาณเนี่ยนะฮะ
ทีนี้ อืม
รวมทั้งการแถลงข่าวของกทมไปเมื่อวันที่
ครับ
16เนี่ยก็ไม่พบว่ามีวิธีการใดนะครับที่จะบำบัดน้ำเสียใน คลองช่องนนทรีให้ดีขึ้นนะครับมีแต่เพียงกล่าวแบบลอยๆว่าจะปลูกพืชที่มีคุณสมบัติดูดซับสารพิษเท่านั้น
เออ
นะฮะ
รอหน่อยไม่ได้เหรอฮะ
นะ
งง
แล้วก็บอกว่ายังมีประเด็นปัญหาการเร่งทำโครงการแบบลูบหน้าปะจมูกนะครับ
นะ
ก็เป็นเพียงปลายเหตุตลอดทั้งโครงการเราเห็นมีความเร่งรีบนะครับจัดทำโครงการให้ทันการเลือกตั้งผู้ว่ากทมและยังมีความไม่ชอบมาพากลในการจัดซื้อจัดจ้างนะครับที่สื่อหลายสำนักได้ตีแผ่ออกมา แม้กระทั่งผู้แทนของกทมเองยังยอมรับต่ออนุกรรมาธิการว่าโครงการนี้ไม่ได้มีการศึกษาใดๆ
เออ
นะพูดง่ายๆก็คือทำไปคิดไปทำให้ประชาชนใช้เนี่ยเป็นถูทดลองถ้ามีอะไรผิดพลาดก็ค่อยไปคิดหาทางแก้กันหน้างาน จะยอมปล่อยให้ภาษีของพวกเราถูกจ่ายไปในรูปแบบนี้จริงๆหรือนะฮะ
คือมันน่าสังเกตตรงที่ว่าเฟสแรกเนี่ยทำไมผู้ว่าเร่งรีบจนถึงต้องใช้งบกลาง 80 ล้านบาทออกมาใช้ก่อนเมื่อในเมื่อคุณจะ พัฒนา ช่องนนทรีเป็นแบบชองเกซอนแล้วเนี่ย
อืม
มันอาจจะเป็นการเบิกจ่ายที่ผิดระเบียบหรือว่าเป็นการตีความการใช้งบกลางอย่างเกินเลยของผู้ว่ากทมไปหรือเปล่า
นะฮะเพราะคุณไหมก็ชี้ให้เราเตือนความทรงจำนะครับว่าถ้าจำกันได้เนี่ยโครงการไฟประดับ39ล้านที่ทำให้อาจารย์สุขุมพันธ์เนี่ยพ้นจากตำแหน่ง ก็เป็นการใช้งบกลางที่ผิดระเบียบเช่นเดียวกันครับ
อ้าวแต่ว่าหลุดไปแล้วไหมอ่ะ
หลุดไปแล้ว
ก็เลยมาทำแนวเดียวกันเหรอ
ไม่มันมี2ข้อกล่าวหามันมีเรื่องระเบียบกับ2คือเรื่องของคอร์รัปชันนะ
อืม
อืมสรุปกลายผิดเรื่องผิดระเบียบเหรอ
ไม่ผิดอ่ะ
เออทีนี้
รู้สึกหลุดทั้ง2อัน
เรื่องนี้เนี่ยมันโอ้โหผมคิดว่านี่คือมหากาพย์อันที่สองแล้วเขาซัดกันหนักมากในบรรดาหมู่ ภูมิสถาปนิกกับนักผังเมืองเหมือนกัน
หมายถึงการออกแบบนี้ใช่ไหมพี่
ไม่ทุกเรื่องเลย
ทุกเรื่องเลย
ไม่เดี๋ยวนี้เนี่ยการเมืองในวงการสถาปัตย์เนี่ยมันไม่ใช่ประเด็นแค่ว่ามีความเห็นที่ต่างกันนะมันไปผูกพันกับเรื่องงบประมาณว่า
อ่า
อืม
โครงการบางโครงการเนี่ยอย่างไอ้ทาง14กิโลนั่นน่ะมันไม่ใช่เรื่องปัญหาแค่การออกแบบคอนเซปต์นะมันเป็นเรื่องของคุณไปผูกสัญญาสองสัญญาเข้าด้วยกันคือ
อ่า
ทำตัวโครงการ
อืม
กับทำโปรเจกต์ไปพร้อมกันอย่างเงี้ย
อืม
อืม
มันเขาตั้งคำถามเรื่องความโปร่งใสของคนที่จะมารับงานอย่างนี้เป็นต้นเนี่ย
อืม
ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยผมเองผมคนนอกแล้วผมยังไม่ได้ถูกลากเข้าไปผมก็ยังอยากฟังว่ากทมเขาแถลงยังไงหรือควรจะมีเวทีซึ่งสองฝ่ายเนี่ยได้ออกมานำข้อมูลมาโชว์ให้กับประชาชนอย่างจริงจังจริง
อืม ไม่รู้สิพี่ถ้ากทมยังไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชนเขาก็คงไม่มีวันจะมาอธิบายอะไรกับใครให้ฟังได้
ใช่ไง ก็สภากทม ยัง
ไม่มีเลยใช่ไหมถูกยุบไปแล้ว
ไม่มีไง เราก็จะไปตรวจสอบยังไงนะแต่อย่างน้อยนี่เราเห็นนะครับว่าเรื่องนี้เนี่ยผมไม่อยากให้มีแค่พรรคก้าวไกลลงไปจับนะ
ครับ
อืม
เรื่องนี้เนี่ยพรรคทุกพรรคในกทมควรจะต้องลงไปจัดการเนี่ยประชาธิปัตย์มีฉะนั้นถ้าเอาเรื่องนี้จริงจังเนี่ยเดี๋ยว Voice TV น่าจะลงไปเก็บข้อมูลให้หมดแล้วจากนี้เนี่ยต้องถาม ผู้สมัครทุกคน
อืม
ต้องถามผู้สมัครสกเขตนั้นดูว่าเขามีมุมมองเรื่องนี้อย่างไรเนี่ย
อืม
ผมคิดว่าต้องเก็บเรื่องนี้เอาไว้ขยี้ได้นานทีเดียวนะครับเพื่อความแฟร์กับทุกฝ่ายนะเช่นกทมว่ายังไงอ่ะ
อืม
พรรคการเมืองต่างๆว่ายังไงประชาชนว่ายังไงผู้สมัครผู้ว่าว่ายังไงผู้สมัครสกในเขตนั้นว่ายังไงเนี่ย
อืม
อืม
ผมว่าคือก็ประชาชนตรงนั้นต้องตอบได้อ่ะ
ครับ
จะเอาไหมอย่างนี้แล้วงบประมาณตรงนี้ทำไมมาจิ้มตรงนี้นะครับสนุกแน่
อืม อืม
อืม
อ่ะ
ครับ
ก่อนที่จะเบรกกันไปนะครับไปดูสิ่งที่ผมอยากเรียกว่าเป็นของขวัญจากรัฐบาลนะคือแบบ
อย่าไปเรียกเลยพี่มัน
อ้าวเหรอ
มันก็คือภาษีเราอ่ะ
ทุเรศอ่ะ ใช่ฮะ
มันไม่ควร
เหรอ
มัน
ทำอะไรคราวนี้
คือรองโฆษกรัฐบาลบอกว่าเดี๋ยวรอดูเป็นการประชุม
เดี๋ยวนะเขาเรียกถึงขนาดเก๋ไม่เอาเนี่ยต้องดูสิว่ามันเป็นอะไรธรรมดาเก๋จะ
ไม่อาจารย์พีท
happy ปลายปี
ไม่มีอย่างงี้คือรองโฆษกรัฐบาลบอกว่าเดี๋ยวรอดูการประชุมครม.ในวันที่ 21
<laughs> จะมีอะไรให้เรา
ธันวานี้เพราะว่านายกได้สั่งให้ทุกกระทรวงเนี่ยไปทำการบ้านมาเพื่อที่จะมอบของขวัญให้กับประชาชน
หาเรื่องแจก
อืม
อย่างที่หนึ่งเนี่ยนะโอเคแหละเขาก็มีการแจกเงินให้กับอสม
อันนั้นเขาทำงานหนักนะ
อืม
ใช่ใช่ก็คือเป็นการให้อีกเดือนละ500
อันนั้นเราต้องยอมรับเขา
บาทต่อไปอีก6 เดือนตามที่กระทรวงสาธารณสุข
เขาก็ดูโควิดอ่ะเอ้ยต่างจังหวัดเขาเอาจริงนะ
เออ
อืม
ใครมาใครไปอันนี้
เขาทำงานหนักจริงใช่
ช่วยเขาหน่อย
นะฮะในขณะเดียวกันนะครับกระทรวงแรงงานก็จะเตรียมพร้อมจ่ายเงินเยียวยาในโครงการผู้เยียวยาประกันตนนะฮะในกิจการสถานบันเทิงและผู้ประกอบการอาชีพอิสระนี่ไม่ใช่ของขวัญนี่คือสิ่งที่ควรจะต้องได้มาตั้งนานแล้ว
ครับ
ครับ
ก็จะให้การเยียวยา 5,000 บาทต่อคน นะฮะ
อันนี้
5,000เดี๋ยวนะเขาปิดไปเป็นปีแล้วให้ว่า 5,000
ใช่ฮะ
5,000 บาทไม่ได้ต่อเดือนนะต่อ
ต่อ
นะฮะและ
คนแล้วลงทะเบียน
คน
นอกจากนี้ฮะความทุเรศทุลังมันอยู่ตรงนี้ฮะอาจารย์พิษ
ยังไง สัญญาจ้างมีเหรอ มาดูของขวัญอื่นสิ
ก็คือยังจะมีกรณีนะครับของกระทรวงการคลังก็จะมีมาตรการผ่อนดีมีคืนนะ
นั่นคืออะไรอ่ะอธิบายให้ฟังหน่อย
โดยในธนาคารของรัฐโดยเฉพาะธนาคารออมสินธนาคารสงเคราะห์ธนาคารเพื่อการเกษตรอะไรทำนองนี้เป็นต้นพูดง่ายคือถ้าพี่ผ่อนดีไปลูกค้าชั้นดีก็ลดให้อะ
โอ้ไม่เคยผ่อนเลยอ่ะอยาก
และ
นั่น
ผ่อน
ถามว่าคุณเอาเม็ดเงินภาษีเอาไปผ่อนกับคนที่
ไง
กู้กับธนาคารของรัฐอ่ะมันใช้เงินถูกวัตถุประสงค์แล้วเหรอ
เขาคงคำนวณไงไม่งั้นเดี๋ยวหนี้จะเน่ากว่าเดิม
แต่นโยบายตรงนี้เนี่ยมันควรจะไปสู่การลดภาระดอกเบี้ยของประชาชน ที่มีภาระการจ่ายทั้งพวกเนี่ย
อ่าโอเค
ไหมและบ้านเราความเป็นจริงเนี่ยคือดอกเบี้ยเงินฝากกับดอกเบี้ยเงินกู้มันต่างกันเยอะมาก
แกปมันห่างขนาดนี้อย่างเช่นว่าผมที่เป็นคนดีจ่ายเงินกู้คอนโดตรงทุกเดือนผมได้อะไรบ้างไม่
ไม่มีฮะ
มีอะไรเลย
แล้วถ้าพี่เก๋ไปกู้กับธนาคารเอกชนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วรัฐบาลก็ไม่เคยไปบีบอะไรเขาด้วยนะ
เออจะ เออให้เขาลดดอกเบี้ยครึ่งหนึ่งได้ไหมมันก็ไม่มีแล้วเนี่ย มันครอบคลุมประชากรเกือบ70 ล้านคนไหมก็ไม่ครอบคลุม
แล้วถามว่าไอ้คนที่เขาเดือดร้อนทางเศรษฐกิจและผ่อนไม่ไหวล่อแร่อยู่เนี่ยมีอะไรไปช่วยเขา คือคิดยังไงก็โง่อะฮะ ไม่เข้าใจว่าทำไปทำไมเรื่องแบบนี้
อืม